กบ ปภัสราอวดแซบคู่ลูกสาว งานเข้าคุณพ่อต้องไว้หนวด นานๆครับจะได้โพสต์รูปครอบครัวสักทีครับล่าสุดนั้น กบ ปภัสราเตชะไพบูลย์ครับพร้อมสามี และน้องเหนือลูกสาวคนสวย ที่พากันไปเที่ยวหัวหิน พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า เขาบอกสระปิดค่ะ ฝนตกไปเล่นน้ำทะเลก็ไม่ได้ เลยได้รูปโควิด สิบเก้า เราจะสู้ไปด้วยกัน แฮชแท็ก วิถีชีวิตใหม่ แฮชแท็ก หมั่นทำความดี แฮชแท็ก สุขภาพ บุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง แฮชแท็ก สุพรรณชัยไล แฮชแท็ก แม่พิลีพิไล นิดหน่อย แฮชแท็ก บ้านกบประพัฒน์ แต่งานนี้ครับชาวเน็ตไปโฟกัสที่ลูกสาวคนสวยของแม่กบกัน ที่ครั้งนี้ครับเซ็กซี่แซงหน้าคุณแม่ไปซะแล้ว งานนี้คุณพ่อพรเทพเตชะไพบูลย์นะครับก็คงต้องเหนื่อยแล้ว เพราะหลังจากนี้หนุ่มๆครับคงเดินสายขายขนมจีบให้กับลูกสาว แบบหัวบันไดไม่แห้งกันแน่ๆ งานนี้ต้องบอกว่าเซ็กซี่ทั้งคุณแม่คุณลูกจ้า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับ ที่เสียสละเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ